หมอครับ
เจ้า
แล้วลูกบ่าวผมนี่เป็นมะเร็งนี่มันจะแวดแอวนะ
เจ้า
แวดแอวแล้วถ้าว่าภาษาบ้านเขาก็มามาเฮงมันเนาะ
เจ้า
แล้วก็ไปหาหมอแม่มหมอแม่มก็ไปมันจุดกันนะ ถ้ามันจี้กันแล้ว ตายก็ตายนะ
อ๋อ เอาก้อยก็ว่า เอ๊ะ มันจะตายแต่ก้อยมันก็
เออ
อ๋อ โอเค
แต่เขาว่าตาย
เจ้า
ถ้ามันจุจุกันนะ ถ้ามันแอวนี่มันมาจุกันที่นี่ก็
อืม
ตาย
เจ้า โอเค เจ้าวันนี้มีอาคนมาถามข้าเจ้าเภสัชเอ็มนะเจ้าว่าถ้าเป็นมะเร็งไข่ปลาหรืองูสวัดเนี่ยค่ะ
อืม
ทุกคนมันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะเจ้า บางคนบอกว่าถ้าเป็นตับบังแอวเนาะแล้วถ้ามันแวดรอบแอวนี่มันจะตายอีเนาะ
อ่า ตายครับ
คือความจริงแล้วนะ มันได้บอกว่าเขาจะตายนะเจ้า แต่มันบ่งบอกว่าเขาเป็นหนักกว่าเดิม อ่ะการที่ว่าเป็นมะเร็งไข่ปลาเนี่ยค่ะ หรือว่างูสวัดเนี่ยเป็นการติดเชื้อไวรัสอย่างหนึ่งนะ การติดเชื้อไวรัสเนี่ย ถ้าร่างกายของเขาอ่อนเพลียอ่อนแออดหลับอดนอนเนี่ยติดเชื้อต่างๆได้ง่ายแล้วที่ว่าเป็นมะเร็งไข่ปลามันแวดแอว มันจะตายอันนั้นจริงๆแล้วมันใจนะเจ้า ถ้าเป็นนักร่างกายเขาอ่อนเพลียอ่อนแอก็จะย่างให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ง่าย
อืมอืม
บ่ได้ตายย้อนมะเร็งไข่ปลานะแต่ว่าอาจจะตายย้อนภาวะแทรกซ้อนการแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือเมื่อเฮาฮู้ว่ามันมีความผิดปกติอย่างเกิดขึ้นในร่างกายเนาะอาจจะต้องมาหาข้าเจ้าเภสัชเอ็มแล้วข้าเจ้าก็จะรักษาให้ครอบคลุมหลังจากนั้นสิ่งที่ว่าอยากจะแนะนำลูกค้าหลายๆคนเวลาบ่สบายนะเจ้าเฮาจะต้องมีการเติมจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปนะเจ้า
อืม
สองเม็ดก่อนเข้านอนมันจะไปไล่เอาจุลินทรีย์ตัวที่ว่าบ่ดีออกนะเจ้าแล้วจุลินทรีย์ตัวดีเขาต้องมีอาหารก็เหมือนกับที่เขาต้องกินข้าวอ่ะเจ้าเขาก็ฮื้อจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปสองเม็ดก่อนนอนแล้วก็ฮื้ออาหารเขาไปตัวหนึ่งสองก่อนเขานอนเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยฮื้อร่างกายของเขาเนี่ยค่ะฟื้นสภาพได้โวยเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวที่ว่าบ่ดีเนี่ยเขาโดนขับไล่ออกไปเนาะเจ้าแล้วกับคนที่ว่าเป็นงูสวัดเนี่ย
ครับ
มีการติดเชื้อกันได้ง่ายนะเจ้าการติดเชื้อเกิดจากการหายใจร่วมกันก็ได้ฉะนั้นคนที่ว่าเป็นงูสวัดเนี่ยค่ะถ้าในบ้านของคุณมีละอ่อนมีผู้สูงอายุอยู่คุณควรจะต้องแยกบริเวณกันนะเพื่อจะลดการติดเชื้อกันได้เจ้าเนาะต้องต้องอยากจะอี้แต่แต่นะบ่อันคือติดกันเลยอ่ะ
มันติดก็เหรอ
ติดกา